สวัสดี ยามบ่ายครับผมครับ สวัสดีตอนบ่ายเนาะครับเนาะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้สรุปล่างครับผมครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ ลายมือกับบ่งามดอกเด้อครับ จบป.6 ครับผม แต่ใครอยู่ครับผมเก่งคณิต <laughs> เอกคณิต ว่ามันจะถูกสรุป สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เป็นเพียงการคำนวณ คณิตศาสตร์ตามสถิติ ของตัวเลขนะครับผม สนับสนุน สลาก กินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นครับผม สัญญาจะทำ กล้องมือถือ เป็นอุปสรรคกับผม <laughs> บังผมเขียน เอาเขียนได้ที่เก่าครับ เอา เด่นล่าง78มา1ตัว เด่นล่าง257 78มา1ตัว สูตรนี้3 4 5 6 3 4 5 6 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห ตัวเด่นจริงๆน่าจะเหลือสัก3ชุดนะครับ คงเหลือสัก3ชุดนะฮะ2 3 4 5 6 7 8 วิน ล่างอย่างเดียว
ผมตั้งชื่อให้อ้ายแล้ว ไล่
อ้าว
ลายซื้อครับผม
สองคนนี้คือ อ้ายน้องก็มาโสกันจังซี่เนาะ
ต่อไปพี่ชายผม 3 4ครับผม
2 3 4 5 6 7 8 วิน2 3 4 5 6 7 8 7ชนนะครับอีกสูตรหนึ่งนี่อีกสูตรหนึ่งได้7 8 9ชนที่7กับ8 7 8นี่ โดยส่วนตัวนะครับ ชอบ7กับ2นะครับคือมันหลายสูตรสรุป นี่รวมกันเอา ง่ายๆเลยครับนี่เอา2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8ไม่เอา28ไม่ออก ลอตเตอรี่ผมนะครับ งวดนี้ผมไม่ขายลอตเตอรี่นะครับต้นทุนลอตเตอรี่สูงมาก ลอตเตอรี่ ที่เพชรบูรณ์นะครับ ต้นทุนนี่ผมสั่งซื้อกับเพื่อนที่กรุงเทพเนี่ย ใบละ ต้นทุนนะครับหวยชุดนี่ใบละ90 บาท นะฮะต้นทุนใบละ90 บาท แต่ มาบอก ไม่ใช่ ที่เพชรบูรณ์นี่มีจับ นะฮะมีเจ้าหน้าที่จับ คนขายลอตเตอรี่ขายเกินราคา ก็เลยไม่เข้าใจ ต้นทุนใบละ90จะให้ขายใบ80รับมานะครับอันนี้พูดจริงนะครับคือต้นทุนเนี่ย ต้นทุน งวดเนี้ยใบละ90บาท แล้วจะให้มาขาย80บาทมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเจ้านายใหญ่เอ้ย เขียนบ่ทันแล้วนึกว่าแล้วแล้ว73 74 75 76 78พูดถึงลอตเตอรี่อ่ะต้นทุน รับมาใบละ90บาท แล้วก็มาจับ หาว่าขายเกินราคา เห็นใจคนขายลอตเตอรี่เลยผมบอกตรง ผมขายลอตเตอรี่ผมก็ขาย เป็นงานอดิเรกเป็นตัวเสริมเพราะผมชอบซื้อลอตเตอรี่นะฮะ นี่นะฮะผมซื้อนี่เป็นชุดนะฮะเป็นปึกเลย ผมซื้อนี่เกือบ100ใบนะฮะเนี่ยอยู่ไหนมั่งเนี่ยอยู่ในซองแดงนี่ก็มี นี่คือลอตเตอรี่ที่ผมซื้อนะครับ ชอบส่วนตัวครับเม็ดเดียวเลย27มักบักคัก73 73ก็ สวยอยู่นะ ผมชอบ27 25แต่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยผมซื้อหมดอะ23 24 25 26 27แต่ชอบจริงๆชอบมากๆเนี่ย27อ้าวอยู่ไสล่ะ เนี่ยครับ27นี่ผมชอบมาก เฉพาะ27นี่เยอะนะฮะเยอะหลายใบอยู่ นะฮะ เนี่ยฮะ
วันที่ 9 กันยายนนี้ พบกับ 99 Big Brand Sale ลดสูงสุดถึง 90%แจกคูปองส่วนลด
อ้าวพวกนี้ นี่ก็ใช่
999 บาททุกวัน ลดครั้งใหญ่ที่
ผมซื้อนี่เกือบ100 ใบนะฮะผมซื้อเอง เอามาเน้น ชุดล่างนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ เอาเน้นก่อน ตามสูตรเนี่ย นะครับตามสูตรนะครับ เนี่ยครับตามสูตร คือตอนนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องสูตรนะครับ ตัว สูตรเยอะฮะสูตรเยอะมาก อันนี้คือตามสูตรนะครับ เด่นสุดนะล่างอย่างเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตาม สถิติของตัวเลขนะครับ รูดตัวไหน ล่างรูดตัวไหน ล่างรูดตัวไหน รูด 27ครับผม78มา1ตัวนะครับ ถ้าจะคัดเด่นนะฮะถ้าจะคัดเด่นตามสูตรนะฮะ คัดเด่นจริงๆเนี่ย รูด27 78มา1ตัวก็27 72 78 87 77ผมเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะ ผมเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่ง257เนี่ย25 27 57 3ชุด นี่คือเด่นสุดตามสูตรนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับเนาะ กับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับคือผม ยังใหม่ครับแต่จริงๆผมก็ทำตัวเลขมาพักใหญ่แล้วนะครับ ผมมีกลุ่มร่วมสร้างโบสถ์นะครับตอนนี้ยอดทำบุญอยู่ที่ 107,000 กว่าบาทนะฮะ นำไปถวายแล้วนี่ ทั้งหมด 600,000 กว่าบาทนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับขอให้เฮงๆครับ